เรียน ทุเรียนระวังนะอะอะอะฮะ อุ้ย อุ้ย ระวังนะ อุ้ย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 เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บมันเป็นหนาม มันเป็นหนามลูกมันคือทุเรียน อ้อยหนามหนามหนามอุ้ยอุ้ย ลูกมันเป็นหนาม มันคือทุเรียนลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยกลัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเป็นหนามลูกมันเป็นหนาม นั่นไงความฉลาดของคิรินดู จับตัวไม่ได้ <laughs> หาที่จับ มันเป็นหนามลูก อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บไหมเจ็บไหม ว้า มันคือทุเรียนลูกอุ้ยหนีเลย <laughs> เจ็บ หนีเลย bye bye เลย bye bye มันเลยลูกไม่เอา bye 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 ทุเรียน โอ้โหยังจะไปจับอีกโอ้โห มันเป็นหนามลูกดูที่ความฉลาด เห็นไหม นั่นไงจับคว้าโอ้ย โอ้ยพอแล้วลูกมาไม่เอาไปเก็บ ดูสินะ